เบ้อกุ้งตัวใหญ่ตัวงามครับพี่น้อง กุ้งมาจากสาเบาถนอมหน่อยปากแปรปากแปรครับพี่น้องกุ้งมาครับพี่น้องมันเบ้ยโคโยตีนเน้นครับพี่น้องสดๆใหม่ๆออกมาอ้อๆเลยพี่น้องเลยครับแต่ตัวใหญ่
จ้ะ ใสๆ ขาวๆ
ใสๆ ปิ้งๆพี่น้องอ่ะ
บอกอ้ายอ้าย
ผักงามครับ
ต้องค่อยๆกินนะ
มาครับพี่น้องครับวันนี้ก้อยกุ้งก้อยกุ้งครับหรือว่าโคโยตีเด้อพี่น้องครับโอ้โห
ผมจะลดลงไปก่อนกับลูกโดดกับตะไคร้
โอ้ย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 ผุ่นพี่น้องเอ้ยกุ้งเต้นครับดงเน่งดงเน่งดงเน่งกุ้งสดๆครับพี่น้องน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยออกมาพี่แล้ว
ปลาแดก
ออกมาพี่แล้วเอาเขาเนี่ยเสียดายตกตุบมีเสียงกุ้งตกกลางพี่น้องเอ้ย
ออกมาใส่โอ้ย โอ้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 
บีบมะนาวลงไป
เรื่องหมกพริกข้าวคั่วตัว
โอ้พี่น้องเอ้ยแกมๆเลยพี่น้องมึงเนี่ย
ใส่บักพริกข้าวคั่วก่อนมันบ่ให้มันเต้นโอ้
ปวดโอ้โห แต่เสียบหายแต่พี่น้องเอ้ยครับ อ้าวก่อนโอ้โห ลงไปครับพริกผงพริกผงพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้ครับ เข้าครัวครับเต็งไว้ครับ
เต็งไว้ก่อน
หอมห่วยๆครับเพิ่นว่า
หอมไหมหอมหอม
บัวลงไป หอมผักชีครับบ่มีแต่สะระแหน่ครับพี่น้อง
สะระแหน่ บ่มี
อ๋อตัวเละใส่กันครับ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเป็นตาแซ่บให้พี่น้องลงไปอีกครับบ่พอบักนาวครับ
พ่อบักนาว
โอ้หอมห่วยๆเพิ่นว่า
บักนาวหน่วยหน่อยน้ำหลายหลาย
บักนาวบ้านเฮาครับ
เนี่ยหอม
นาวน้อยบ้านเฮานี่แหละโอ้กุ้งเต้นครับมาเด้อพี่น้องครับแฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับอยู่นอกอยู่ในครับพี่น้อง มาเด้อโคโยตีครับ
ก้อยกุ้งสิคิดพ้อพี่นิชาเด้คิดฮอดพี่นิชาอยู่
พวกนะ แม่น มีชาครับอะไรครับพี่น้องมาเด้อสุขุสุคนละพี่น้องไล่ไปบ่หมดครับ
พี่นิชากับ ไอ้อเล็ก <laughs> พี่นิชาก็สิกับพี่อเล็ก <laughs> เนาะ มึงเนี่ย
เอ้ยพวกเนี้ย
ละมักเด้ มาเด้อจ้าพี่น้อง
กร่อยกรุงครับกร่อยกรุงลงไปเนียนๆครับเบ้อกุ้งตัวใหญ่ตัวงามครับพี่น้อง กุ้งมาจากสาเบาถนอมหน่อยปากแปรปากแปรครับพี่น้องกุ้งสดๆกุ้งตัวงามกุ้งตัวใหญ่มาขัดบกให้พี่ให้น้องกิน
ตัวใหญ่เป่งๆนะ
ไว้แต่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับมิสเตอร์แดนไฟติกุลหอดสู้หูสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้า
มาครับพี่น้องมันเบ้ยโคโยตีนเน้นครับพี่น้องสดๆใหม่ๆออกมาอ้อๆเลยพี่น้องเอ้ยครับแต่ตัวใหญ่ใสๆ
ใสๆ ขาวๆ
ปิ้งๆพี่น้องอ่ะมาแซ่บๆกันครับเพิ่นกินข้าวกินน้ำครับหาปลาข้าวปลาปลากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งอยู่นอกอยู่ในประเทศครับสุขุสุขคนครับ อ้าวเอิ้นซื้อบ่ฮอดบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยครับมาเด้อสายมักโคโยตีครับพี่น้อง
ข้อยก็เห็นแต่พี่นิชาแล้ว
เด้อดังเด้อนำกันครับพี่น้อง ก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ยโอ้โห
สุหม่องสุบอนจ้ะมาเด้อ
หอดมาไงพอไง
มาเด้อไอ้คม
อยู่เคียนยาครับ
อยู่ประเทศเคนยา บอกอ้าย
อืม
จุดท้ายรูปแปลกมาให้ข่อยแน่ข่อยแดน <laughs> ข่อยเดินลงแน่แล้วผัดไทยอันรูปเจ้าของอันยืนอยู่ไหล่ชานะ
แปลกเขาที่สุดแล้ว
แปลกแล้วบ่ เอ้ย
อื้อหือ
จำมั้
ครับ
บ่มาละหน่อยอะตู้ ดกคัก ของเฮาก็ใกล้แล้ว
แล้วก็เสียบ <coughs> ถือฝนมา ผักงามครับ อื้อหือ ครับแน่
ต้องค่อยๆกินเด้อ ยังไม่เผ็ดแห้ง แซ่บพอจะมันสด
เพื่อนไม่กินน้ำเนี่ย
เพื่อนใหญ่เพื่อน ท้องมันจัง เพื่อนตา แม่นบ่
มา ดีใจครับ
เว้าผิดเว้าถูกขออภัยจ้ะ
นะกินจี
บ่สิว่าของอัน
เดี๋ยวเที่ยว
ดีใจเนาะสิได้เสี่ยวอ่ะ
กินในพวกว่าจะเที่ยวให้นะ
สิได้เสี่ยวเพิ่ม เพิ่นลอยดีใจซื่อๆติ แม่มันเห็นก็มีเสี่ยว มีเสี่ยวอยู่ได้อยู่บ้าน บ่เห็นกันจะโดนหรอก
บ้านไหนมันต้องดินสิ
มันใกล้ๆกันก็อยากอายกัน เสี่ยวกันหลาย
เอาให้เนาะ ไม่ต้องอาย
เจ้ามีเสี่ยวบ่เปิด
มีหน้าตาเป็นอาวุธด้วยแล้ว
เปิดจะมีเสี่ยวบ่ เจ้าอยากได้บ่
มันกินข้าวไงผู้ใดไปจากเป็นเจ้าเจ้าคน
บ่เจียว
งานเปียง
เพื่ออยากเป็นเสี่ยวไอ้ปื้อคอมเมนต์มาพี่น้อง เราสิพามากินซอยจุ เราสิพามากินก้อยกุ้งเดี๋ยว
มันเที่ยวก็กินได้หรอก
แม่
น้องนุ่งเมื่อละ
เอาก็จังว่าหนา ก็อยากให้เจ้าได้เนาะ
อืม กรอบนะน้ำ คุณหลอยไปหน่อย อ่อนๆ ผมดี
มันถ้าฝนตกมามันดีเลยดอกทุกอย่าง
งาม
หมักแตงก็งามเห็นบ่ งามจะว่าสิท่วมพุ่นล่ะ
ก้อยกุ้งไม่ได้เสียบปานนั้นนะ
มันสด มันแซ่บ ต้องปรุงแซ่บนะ
ครับไง
ตัวเขาก็คือเดียงเงือบๆอยู่
ปกไปเนี่ยดาวออกว่านอกฝนตกแห้งไป มาละ งามงาม ดกดก
เขาจะยาตู้มาปลูกให้ติ
นั่งดก ข้าวอยู่มีบกม่วง
ทำบ่ได้ ต้องค่อยๆกินพี่น้องอัน
มีหนวดนะ
หนวดมันอันแท่ง
ก็บอกเห็นโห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 เห็นหัวคำเนี่ย ก้อยกุ้ง
ใส่ตุ่ม 10หลัง
ได้10หลังจริง
แม่น เรียกตัวไข่มันออกพี่น้อง เรียกตัวไข่มันออกกันเอาไปปล่อยสา ไว้คือเก่า ให้มันแพร่
บ้านลูกแดงบ่ครับยัง เราเลี้ยงเลย
ได้ตะไคร่น้ำแซ่บ หอมตะไคร้แห้งๆ เข้ากันกับผักตูม ผักตูมกินกับลาบกับก้อยนี่แซ่บ
ลุงแขก
ก้อยอันนี้ก็แซ่บ ก้อยกุ้ง หอม
หาเห็ดละโงก คนใช้แมงดาพี่น้อง
หมู่บ้านก็เก็บเห็ดละโงก ลากไป ได้8 ดอก ไปพอ
ตัวได้เก่า
เก่ากับดอกอันปลาให้ ปลาได้ดอกหนึ่ง แล้วนี่ ไปพ้ออันผู้ชายสองคน กำลังงัดเอาอัน เห็ดปวกล่ะคือ เพิ่งเพิ่นอันย้านเฮาไปงัดนะ เปิดว่ากันหัวขวนกัน อย่าตำไม่เอา เลยบ่จ้า บ่ได้เห็นหยัง โอ้ยเห็ดละโงกครับ ไงเอาไงเอา
บางคนเอาจุบจับจุบจับจุบจับ
อย่าทำว่าโอ้ยคิดในใจข่อยก็บ่ไปญาติมันเจ้าดอก อยากเห็นนะ ให้มันเฮ็ดปวกก็สิได้ไปหาหมู่ใหม่ใช่ไหม
ให้ตัวขาว
ว่ามันออก บ่ออกจั่งใด ว่าเพิ่นบ่ได้ดอกว่าเพิ่น มันก็ย้านเฮาย้าน ความรู้สึกเฮาคันเฮาพ้อจั่งซี้เฮาก็ย้านนั่น ย้านเพิ่นย้านคือกัน ลูกข่อยพ้อแล้วเด้อประมาณนี้ ถ้ามันกินไปแล้วก็แซ่บมันเนาะ
กุ้งมันสดกุ้งมันนัวครับพี่น้อง <coughs> มันข้ามมันได้ครับ
ผักตัวนี้
ต้องสัมผัสด้วยตนเองเด้อพี่น้องเด้อ
ผักอะไร
เอาจังไดก็ขอขอบคุณกับคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุปาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจพาพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนเด้อพี่น้องเด้อเปิดพร้อมได้เห็นน้ำนานครับบ่เปิดบ่พอเด้อเพิ่นว่าเอาคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนครับร่ำรวยสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คิวฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ